เออ นี่คุณเหมียวเขียนนิยายเสร็จหรือยังอะครับ
สวยแล้วไง ยังไม่ได้เขียนสักหน้าเลย
อ๋อ ใกล้แล้วค่ะ
ดีเลย ผมอยากอ่านเร็วๆจัง
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เฮ้ย แบบนี้ได้ไงวะ ไม่ขอโทษสักคำ
มาเปิดประตูให้หนิงหน่อย มาเปิดประตูให้หนิงหน่อยสิ
เฮ้ย แบบนี้ได้ไงวะ ไม่ขอโทษสักคำ คุณปันเนี่ยอย่าปล่อยให้มันรอดไปนะคะ
บวกเลยค่ะ
บวกเลยเหรอครับ
ค่ะ บวกเลยค่ะ
เฮ้ย ขอโทษไม่เป็นยังไงวะ
สันดานแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ ไปเลยค่ะ ตามค่ะ
เฮ้ย มึงจะรีบไปไหนวะ
พ่อหนูเจ็บ พ่อหยุดรถทำไมคะ
ขอโทษครับ
ลาค่ะ